โรงสีแห่งนี้นะครับ เคลื่อนที่ไปนะครับ ก็ใช้ข้างถนนนี่แหละครับ เป็นสถานที่สีข้าวให้กับเกษตรกร
ก็ไม่คิดอะไรก็ไปข้าวก็รับเขาไป
ทำแบบนี้มากี่ปีแล้วครับ
ก็สิบ สิบสองปีแล้ว
ปีนี้เป็นไงคึกคักไหมรถรถสีข้าวเคลื่อนที่
คึกคักค่ะ
อยากฝากบอกอะไรถึงพี่น้องชาวนาบ้างครับ
ก็อยากให้พี่น้องชาวนาหันมาสีข้าว เพราะว่ามันได้กำไรกว่าไปขายให้ผู้ค้าคนกลาง